ป้อมแล้วกันป้อมจราจร
ครับ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนว่า โดยปกติเราเดินทางไกลๆนะครับป้อมนี้มันจะอยู่ระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน ป้อมนี้เนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณที่มีหุบเขาแล้วก็มีทาง สี่เลนอยู่ตรงกลาง นะครับเป็นป้อมซึ่งอำนวยความสะดวกช่วงเทศกาลช่วง คนเดินทางเยอะเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพัก
แถวแถวสระบุรีเลี้ยวขวาหรือเปล่าครับผม
ผมเซ็นเซอร์ไว้นะพี่นะผมไม่อยากจะออกชื่อจังหวัดเอาประมาณนั้นแล้วกัน แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาไปเข้าเวรหรือไปนอนเนี่ย
อืม
มีครั้งหนึ่งคือ กำลังหลับๆอยู่อะบนเตียงอะพี่
อืม
ปลายเตียงอะ มันก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้
อื
เป็นเสียงผู้หญิง
ม
ร้อง ร้องกระซิกกระซิกกระซิกแบบ เหมือนเขา ทรมานหรือเขาอยากกลับบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็ได้ยินเสียง ไอ้คนเข้าเวรอยู่มันหลับหลับหลับตื่นตื่นอยู่เนี่ยก็ลืมตามันก็เห็นเลือดเต็มหน้าไปหมด
โอ้
ผมเผ้าก็รุงรัง เสื้อก็ขาดวิ่น
อืม
กางเกงยีนใส่ก็มีแต่คราบเลือดคราบหนองเต็มไปหมด
โอ้
แล้วก็ชี้ชี้ชี้ไปที่หน้าต่าง
อืม
ไอ้คนนั้นก็ตกใจขวัญผวาแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเวรเนี่ยไม่ไหวแล้วไปแล้ว
อืม
แต่ด้วยความที่ว่า ถ้าออกไปเนี่ยมันก็เหมือนกับละทิ้งปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมก็
อืม
ตัดสินใจเปิดไฟในป้อม กินกาแฟ เปิดทีวีเปิดวิทยุ
อืม อืม
มันนอนไม่ได้มันหลอน
อืม
อ่ะสักพักหนึ่งก็ ได้ยินเสียงคนเดินรอบป้อม เดินแบบเสียงหญ้านะดังตึบ ตึบ ตึบเดินรอบเนี่ย รอจนเช้า สักพักหนึ่ง ไปถาม นายดาบ นายดาบก็อายุเยอะๆพุงโตๆนะเป็นลูกพี่เขาว่า
ครับ ครับ อืม
พี่ พี่ทำไมจ้างผมมานอนเวรเนี่ยพี่รู้ใช่ไหมไม่มีอะไร เออไอ้น้องเราอย่าไปกลัว
อืม
เราทำหน้าที่ ใครอยากรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรที่นี่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
อย่าเปิดเพลงครับอย่าเปิดเพลง มันมีลิขสิทธิ์นะครับผม
ใครอยากรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs>
อันนี้เจ้าของเพลงช่วยรับทราบด้วยผมไปแชร์ต่อไม่ได้เจตนาผู้ร่วมไลฟ์ใครไม่รู้
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่า
ขอขึ้นมารับเปิดนะครับอันนี้เสียมารยาทนะ
คือ มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังก่อนว่า ก่อนหน้านี้ไม่กี่อาทิตย์นะครับ มันมีช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
ช่วงหน้าหนาวเนาะธันวาแล้วรถ รถมันเฉี่ยวกันนิดนึง รถมันพังแต่ไม่มาก พี่ต้องเข้าใจว่า พี่น้องประชาชนที่มาทำงานอยู่ภาคกลางตามโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเขาก็จะกลับบ้านช่วงนี้กัน
อืม
เพราะโรงงานมันปิด คนก็กลับบ้าน หนุ่มสาวโรงงาน แม่บงแม่บ้าน ที่เขาพัก มันรถมันชนกันเสร็จ7-8 คนเนี่ย ก็มานั่งมายืนรอเพราะรถมันเหมือนกับยางแตกแต่ไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
พอ รู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นรถตู้นะรถตู้มากันเกือบ20
ครับ
คนนะแต่รถไม่เป็นอะไรมากรถยางแตกกับ
อืม
พังนิดหน่อย
อืม
ระหว่างที่รอเปลี่ยนอะไหล่อยู่เนี่ย คนก็ต้องมายืนข้างรถใช่ไหมพี่
ครับ
แล้ว อยู่ดีอ่ะ รถ18 ล้อรถพ่วงอ่ะคันใหญ่ๆอ่ะ
อืม
วิ่งมากวาดหมดเลย
โอ
ก้วาดแล้วคนที่ยืนรอรถเนี่ย กระเด็นเป็นศพ ไปติดที่ป้อมเลือดทั้งเลือดทั้งศพติดที่ป้อม
อืม อืม
นอนตายกันเกลื่อนเลย
อันนี้เป็นข่าวดังเลยใช่ไหมตอนนั้น
ถ้าว่าน่าจะนะช่วงนั้น แล้วคราวนี้ป้อมนี้เนี่ย ถ้าให้พูดจริงๆก็คือว่ามันเป็นป้อมที่ พี่ใหญ่มากมี เครื่องทำมีอะไรนะตู้น้ำเย็น
อืม
มีอะไรนะ มีทีวีเมื่อก่อนมันเป็น จานดาวเทียมยี่ห้อหนึ่งแพงด้วย
ครับ ครับ
ติดให้ เพราะว่ามันเป็นป้อมที่ประชาชนเนี่ยมาพักดอนเวลาขับรถไกลๆมันจะมีลานจอด
อืม
ไม่รู้ชนยังไงนะพี่นะ ศพจากถนนเนี่ยกระเด็นข้ามลานจอดไปติดหน้าป้อมเลย
ไกลไกลมากไหม
เลือดนี่เต็มกระจกหมดเลย
ไกลมากมาประมาณกี่เมตร
ผมว่า ราวๆ10 กว่าเมตรได้นะ 10 กว่าเมตรเกือบ 20นะ
โอ้โห
คือพี่เข้าใจว่า เขาบอกว่ารถพ่วงเนี่ยมันมาเร็วสูง
อืม
แล้วมันเบรกแตกหรือเบรกไม่อยู่เนี่ยแล้วมันหักหลบพ่วงข้างหลังมันไปฟาดกับรถตู้
ครับ อืมอืม
รถตู้ก็กระเด็นไป ทับคน6 7 8 คนเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างทางอ่ะกระเด็นไปคนละทิศทาง
อืม
ไอ้ที่ตายเนี่ย มันก็ไปติดป้อมเลือดนี่เต็มไปหมดเลย แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่มานอนป้อมไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือแม้กระทั่งที่ตำรวจเองเนี่ยที่มาใช้ป้อมนี่เนี่ย
อืม
ก็จะเจอ
อืม
เหตุการณ์ลักษณะเนี้ยมีคนมายืนปลายเตียงเนี่ยตาหลุดบ้าง มาชี้บ้างอยากกลับบ้านบ้างบางทีก็บอกหิวข้าว
อืม อืม ครับ
ทำบุญให้หน่อยอยากกินขนมจีนอยากกิน
อืม
ต้มแซ่บอีสานใช่ไหมล่ะไม่ได้กลับบ้าน
อืม
เดี๋ยวผมจะพูดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันให้คติอะไรบ้างนะ ผมจะพูดให้ฟังเลยเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
อย่าไปยืนใกล้รถ หรือยืนขอบริมทางเด็ดขาด
อืม
เพราะว่ารถที่ตามมาเนี่ย บางทีเขาไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีกลวย ไม่มี กิ่งไม้ พี่ดีเจครับ รถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าคนที่เขาเป็นงานเขาจะทำอะไรรู้ไหมครับพี่
อืม
เอาไม้ ตัดลงมาเป็นกิ่งไม้มาวางไว้
วางไกลๆก่อนสักประมาณ10
ห่าง
เมตร
ถูกต้องครับ ถูกที่สุดเลยครับ แต่ด้วยความประมาท
อืม
รีบเปลี่ยนล้อจะได้ไปขับต่อได้ รถเฉี่ยวนิดเดียวเองครับพี่ รถเฉี่ยวนิดเดียวยางแตก
อืม
เปลี่ยนล้อแป๊บเดียวครับ ไม่ยอม
อืม
วางกิ่งไม้
อืม
เป็นเห็นให้รถที่ขับตามมาเนี่ย ไม่ได้ลดความเร็วแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ข้างหน้ามีรถอุบัติเหตุจอดอยู่
อืม
พี่คิดดูนะครับว่า น่าสงสารขนาดไหน คนกว่าจะได้กลับบ้านปีละครั้ง
อืม
รอกลับบ้าน ซื้อกับข้าวซื้อแตงโมเขาพูดให้ฟังนะผมไม่เห็นมีแตงโมมี ขนมคุกกี้ไปฝากลูกฝากหลานเขาเนี่ยที่จะกลับบ้านมาช่วงปีใหม่เนี่ย
อืม
กระเด็นไปทั่วเลยครับ ไม่ได้กลับบ้าน เพราะเพียงแค่ว่าความประมาท นิดเดียว กลายเป็นบ่อเกิดแห่งความตาย
อืม
ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นคติว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำอย่างที่ผมว่า ถ้าเป็นไปได้จริงเนี่ยอย่าลงจากรถเพราะรถเนี่ยจะบรรเทาแรงชน จากรถคันอื่นได้ดีที่สุด หรือยืนอยู่ห่างให้ไกลจากถนนมากที่สุด บางทีผมเห็นคลิปนะพี่นะรถเสียบนทางด่วน มายืนคุยโทรศัพท์ข้างรถ <laughs> และสุดท้ายรถข้างหลังก็เอาไปกิน ไม่รอดสักรายครับ อันตรายมากแบบนี้อย่าหาทำ หลีกเลี่ยง นะครับด้วยความปรารถนาดีจาก เจ้าหน้าที่หรือ ผู้สัญจรไปมานะครับ สุดท้าย อยากพี่น้องที่รอคอยให้กลับบ้าน พ่อ แม่ตายายรอคอยเรากลับบ้านเราไม่ได้กลับ
อืม
อยากกินอะไร ต้องใส่จุดธูปไปหาทำบุญไปหา สุดท้ายป้อมนี้รู้สึกจะล้างอยู่พอสมควรพระมาสวดหลายครั้ง ถึงจะหาย พี่คิดดูนะ ไม่ได้อยากให้กลัวให้อะไรแต่สงสารเขามากกว่า
อืม ครับ
ผมเองเนี่ยก็เป็น อดีตกรรมกรที่ไปรับจ้างอยู่ที่ภาคกลาง นะครับรู้ความรู้สึกว่าคนมันอยากกลับบ้านช่วงปีใหม่สงกรานต์เนี่ย มันอยากกลับขนาดไหน มันเร่งมันรีบขนาดไหนคิดถึงคนคิดถึงลูก คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่อยู่ที่บ้านที่เขารอการกลับมาของเรา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเอาเถ้ากระดูกลูก กลับไปทำบุญที่บ้านแทนที่จะได้เจอกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้ระวังให้ดีนะครับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย จงตั้งซึ่งความไม่ประมาทไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตของท่านเนี่ย อาจจะ สูญสิ้นไปเพราะความประมาทครับผม
จบแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ คุณมาลี คุณมาลีมีเรื่องจะเล่าไหมเปิดไมค์เป็นไหม คุณมาลีมีเรื่องผีไหมครับ ผมเปิดไมค์ให้นะคุณมาลี สวัสดีคุณมาลีครับคุณมาลีมีเรื่องผีจะเล่าไหมครับผม
สวัสดีค่ะคุณ